รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผม เจอกันแล้วนะครับในรายการ Admission on Air ครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังมีปัญหาในเรื่องของ Admission ก็สามารถที่จะเข้ามาหาคำตอบได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ หรือว่าสามารถไปทิ้งคำถามไว้ก็ได้นะครับ ทางแฟนเพจ Facebook CU Radio นะครับน้องๆ ทุกคำถามมีคำตอบแน่นอน และยิ่งวันนี้เจอกับพี่นัทณัฐยาเพชรวัฒนาในช่วงนัดแนวแนะน้องด้วย พี่นัทจะมาบอกน้องๆครับว่าจริง ๆ แล้วเกรดสำคัญชะไหน เดี๋ยวตามกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ไปอัปเดตข่าวสารทางการศึกษาเช่นเคยครับ ในช่วงแอดขับขยับข่าว น้องๆครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เปิดรับตรงนะครับ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต ภาคภาษาอังกฤษนะครับ รอบที่ 2 เปิดรับทั้งสิ้น 320 คนด้วยกันครับสำหรับหลักสูตรที่เปิดรับนะครับน่าสนใจมากๆเลยหนึ่งนะครับคือหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตเป็น 2 สถาบันนะครับคือธรรมศาสตร์กับมหาวิทยาลัยแห่งนอตติงแฮมหรือว่าจะเป็นธรรมศาสตร์กับมหาวิทยาลัยแห่งนิวเซาท์เวลส์นะครับ2ครับผมเป็นหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตภาคภาษาอังกฤษนะครับและ 3 ก็คือหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมยานยนต์ภาคภาษาอังกฤษนั่นเองครับโอ้โหแต่ละอย่างต้องใช้ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งคุณสมบัติของเขาแน่นอนว่าต้องเป็นน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นม.6 หรือสำเร็จการศึกษาแล้วก็ได้ หรือว่าจะเทียบเท่าก็ได้นะครับแต่ว่าโครงการนี้เนี่ยเขาเปิดรับเฉพาะน้องๆแผนวิทย์คณิตเท่านั้นนะครับสำหรับการคัดเลือกครับมีสอบข้อเขียนเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับทั้งคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะและก็ภาษาอังกฤษครับแล้วมีการสอบสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับเน้นย้ำเลยว่าเป็นภาษาอังกฤษครับเปิดรับสมัครครับตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 24 มีนาคมนะครับน้องๆเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ web.rec.tu.ac.th นะครับใครที่ speak English แบบ very well เนี่ยก็ไม่ควรพลาดโครงการนี้ครับสำหรับช่วงหน้าพี่นัทมาพร้อมอยู่แล้วกับความสำคัญของเกรดครับผม ถึงช่วงเวลาที่หลายๆคนรอคอยแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีคำถามมากมายเลยครับน้องๆแต่ว่าทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนเมื่อเจอกับเธอคนนี้พี่นัทณัฐยาเพชรวัฒนาครับสวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีค่ะน้องก้าวแล้วก็สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านค่ะ
วันนี้เห็นพี่นัทจะบอกว่าพูดถึงเรื่องความสำคัญของเกรดใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วพี่ก้าเป็นคนเกรดดีไหมคะ
เกรดดีมากครับผม
ดีนี่คือ 1.0 ถูกไหมคะเกรดดีด็อก
<laughs> ดีด็อกอะ
<laughs> คือระดับพี่ก้านี่ก็คือให้ความสำคัญเรื่องเกรดไหม
ใช่ครับให้ความสำคัญมากๆเลย
โอเค
และก็คิดว่าน้องๆก็ควรจะให้ความสำคัญด้วยเหมือนกันเพราะอะไรนั้นติดตามได้กับพี่นัทในช่วงนัดแนวแนะน้องครับ
ค่ะ เข้าสู่ช่วงเวลาของนัดแนวแนะน้องในวันนี้นะคะพี่นัทมาไม่ได้มาตอกย้ำว่าคนที่ได้เกรดไม่ดีเป็นคนที่ไม่มีค่าไม่มีความหมายนะคะแต่พี่นัทกำลังจะบอกว่าเราสามารถหาแต้มต่อได้จากเกรดที่ดีแล้วเราอาจจะตั้งคำถามว่าเอ้ยเกรดมันไม่ได้เป็นตัววัดความรู้ความเก่งความสามารถเสมอไปแต่ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเกรดเป็นตัววัดความรับผิดชอบวัดความมีระเบียบวินัยเพราะคนให้เกรดของคุณเขาตั้งกติกาไว้คุณได้เกรดตามนั้นได้แปลว่าคุณเคารพกติกาและทำตามเกรดนั้นได้วันนี้ค่ะเราจะขยายความสำคัญของเกรดให้มากกว่านั้นเรามาดูกันที่ตัวองค์ประกอบ admission นะคะเกรดเป็นเครื่องมือเป็นลูกเล่นสำคัญที่จะทำให้คุณสอบติดค่ะเกรดในระบบ admission เนี่ยนะคะเรามาดูตัวเรื่องของโครงสร้างหลักของ admission เกรดเนี่ยนะคะมันจะไปอยู่ในข้อของ GPAX นะคะ GPAX คิดเป็นค่าน้ำหนักอยู่ที่ 20% เมื่อคิดเป็นคะแนนอยู่ที่ 6,000 คะแนนค่ะตัวที่ 2 ไปดูองค์ประกอบก่อนคือเรื่องของ O-NET นะคะ 9,000 คะแนนตัวที่ 3 กับตัวที่ 4 คือเอา GAT กับ PAT รวมกันคือ 15,000 คะแนนรวมแล้วคือ 30,000 นี่คือองค์ประกอบ admission พอเราเจาะปรับโฟกัสไปที่ตัว GPAX นะคะจะเห็นว่าเป็นคะแนนถึง 6,000 คะแนนด้วยกันน้องๆค่ะเกรดมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าคุณจะได้คะแนนส่วนนี้มาก่อนที่จะมีการสอบ O-NET ก่อนที่จะสอบ GAT สอบ PAT แล้วการสอบเหล่านั้นคุณต้องแข่งกับคนอื่นแต่ถ้าเป็นเกรดคุณแค่แข่งกับตัวเองและทำตามกติกาของคนที่ให้เกรดกันนะคะเรามาลองตั้งเป้าหมายดูซิว่าในระบบ admission ควรจะได้คะแนนเท่าไหร่พี่นัทลองตั้งให้แล้วกันสมมุติว่าในระบบ ad คะแนนสวยๆหรูๆเลยนะเอาสัก 15,000 อ่ะคือคิดเป็น 50% นะคะสมมุติว่า 15,000 น้องตั้งเป้าว่าจะทำให้ได้ในระบบ admission ซึ่งถ้าน้องทำได้จริงโอกาสเลือกคณะแล้วสอบติดเป็นไปได้สูงมากเรามาดูนะคะว่าเกรดสำคัญอย่างไรสำหรับ 15,000 คะแนนเนี่ยเกรดจะอยู่ในนี้ถึง 6,000 คะแนนถูกไหม เรามาดูสูตรการคำนวณเกรดนะคะขอสูตรมาค่ะสูตรคือเอาเกรดที่น้องได้คูณ 75 คูณ 20 นะคะสมมุตินะคะสมมุติน้องเรียนเก่งมากเลยได้เกรด 4.00 ค่ะเข้าสูตรการคำนวณแล้วน้องจะได้คะแนนถึง 6,000 คะแนนน้องคิดดูน้องต้องการทำคะแนนให้ได้ 15,000 คะแนนน้องได้เกรดหรือว่า GPAX ไปเต็มๆแล้ว 6,000 คะแนนขาดอีกเท่าไหร่คะคิดตามขาดอีกแค่ 9,000 คะแนนเท่านั้นคุณก็ได้ 15,000 คะแนนแล้วนะคะแล้ว 9,000 คะแนนนี้คุณก็ไปล่าในส่วนของ O-NET ไปล่าคะแนนในส่วนของ GAT แล้วก็ PAT ด้วยสมมติคุณเรียนดีแต่ลดลงมานิดนึงคือ 3.5 3.5 พอเข้าสู่การคำนวณแล้วเนี่ยนะคะจะเท่ากับ 5,250 คะแนนถ้าคุณตั้งเป้าให้ได้ 15,000 คุณก็จะขาดคะแนนอีก 9,750 คะแนนก็ยังพอน่าลุ้นเนอะแต่ถ้าคุณเรียนปานกลางลดลงมาอีกอยู่ที่ 2.5 เข้าสู่การคำนวณคะแนน 2.5 เนี่ยนะคะคุณก็จะได้คะแนนเท่ากับ 2,750 คะแนน ขาดคะแนนที่คุณตั้งเป้าว่าคุณจะได้ 15,000 อยู่อีก 11,250 คะแนน เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ สรุปความว่าถ้าคุณยิ่งได้เกรดน้อย ความยากลำบากในการสอบติดมันก็จะมากขึ้น ความมุมานะที่คุณจะต้องทำคะแนนโอเน็ตให้ได้ แกดให้ได้ แพดให้ได้ มันก็จะตึงเครียดยิ่งขึ้นนะคะ และนี่แหละค่ะคือคุณค่าแล้วก็คือความสำคัญของเรื่องเกรดในระบบ admission มันไม่ใช่แค่ความท้าทายในเรื่องการวัดความรับผิดชอบ แต่มันหมายถึงโอกาสในการสอบติดของน้องๆด้วย ลองนำไปใช้ดูนะคะ เพราะนี่คือแนวของนัทในการแนะน้องค่ะ
ขอบคุณพี่นัทมากคร
ยินดีคั่ะ
บ เห็นไหมครับน้องๆว่าถ้าเกิดว่ามีเกรดดีก็มีโอกาสที่ดีขึ้นตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับ ตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด เกรดออกมาเป็นยังไง นั่นแหละก็คือสิ่งที่จะต่อยอดทางการศึกษาให้กับน้องๆได้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงอีกแล้วนะครับน้องๆ ไม่เป็นไรกลับมาพบกันได้ใหม่จันทร์ถึงศุกร์ MCOT Family ช่อง 14 18 นาฬิกาโดยประมาณกับที่นี่ที่เดียวที่ยก Admission ทั้งระบบมาเสิร์ฟให้ครบทางทีวีลาไปก่อนสวัสดีครับ